ถ้าพูดถึงยูทูบเบอร์ที่โด่งดังในประเทศไทยคุณนึกถึงใครบ้างคุณบ๊อบ
โอ้มีหลายคนนะ
จริงๆมีหลายคน
ก็ใช่นะสอดอสอดอก็ใช่สอดอสไตล์คนนึง
SPD
SPD อ่ะก็ใช่
เก๋ไก๋สไลเดอร์
เก๋ไก่อุ้ยเก๋ไก่นี่ตอนนี้กำลัง happy กับน้องแน็กอะไรนิชาอะไรนะนิชา
นิชาลี
เอ
นะฮะ
ล่าสุดยกให้ใคร
แต่ว่าตอนนี้เราต้องยกให้กับคิวเทไม่พูดธรรมดาไม่ได้
ทำไม
คิวเทโอป้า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 
ทำไมเขาทำน่ารักวะ
ของเขาตัดต่อเราทำสดไหนคุณทำบ้างสิคิวเท
เขาใส่ ไม่เอาไม่เอา
คิวเทโอป้าป้า
ไม่เอาเป็นบังคับอะไรฉัน เฮ้ยแต่ทำไมเขาไม่แต่เขานางหล่อนะนางน่ารักนะ
หล่อมากนะฮะคิวเทโอป้านี่นะครับ
โอป้าจริง
ยูทูบเบอร์คนนี้ต้องบอกว่าดังนะดังนะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังแล้วก็โอ้โหคนนี้เขายูทูบเบอร์ของเขานี่รายได้ของเขานี่มากสุดนะ เท่าที่ทราบมาเนี่ย6 ถึง 7 ล้านนะ คนเนี้ย
โอ้ไม่เธอก็ดูยอด Subscribe เขาสิตอนนี้
โอ้โห
8 ล้าน 9 ล้าน
จะ10 ล้านแล้ว
มั้ง
ใช่นะครับ แต่ชีวิตของคิวเทนี่บอกเลยว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะฮะ ก็เจอดราม่าเยอะเหมือนกันเจอบทเรียนราคาแพง แพงถึงขนาด 8 ล้านอ่ะ
ทำไมอ่ะ
8 ล้านอ่ะก็คือมีช่วงหนึ่งไงที่เขาไปซื้อบ้านใช่ไหม
อ๋อ
ซื้อบ้านแล้วคราวนี้ไป renovate บ้านอะไรเงี้ย ผ่านมาแบบว่าเกือบปียังไม่ได้เข้าอยู่ เพราะว่าเขาโดนผู้รับเหมาเหมือนตีตัวออกห่างอ่ะ
ไอ้จริงนะผู้รับเหมาเนี่ยเหมือนเราจะดูดีดูหมายดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกอ่ะบางทีก็ยังโดนผู้รับเหมาที่แบบ ไม่รู้เขาทำอะไรกันทำไมเขาจิตใจเขาทำด้วยอะไรเนี่ยซึ่งคิวเทก็โดนเหมือนกันเนี่ย
โดนคือค่าบ้านเนี่ย7.5 ล้านนะฮะแต่ถ้ารวมทั้งหมดอ่างเอยเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ อีก1 ล้านรวมแล้วก็ประมาณ 8 ล้านกว่าสำหรับบ้านคิวเทโอป้านะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ happy ยิ้มได้แล้วเพราะว่าอะไร
เสร็จ
บ้านเสร็จแล้วแล้วบ้านสวยมาก
สวยมากเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเข้าอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนแล้วถือว่านี่เป็นรายการแรกเลยป่ะที่เข้าไปดูเนี่ย
ไม่จริง ๆ ก็มีรายการ YouTube อ่ะไปเพราะว่าโอ้คิวเทเขา present บ้านไงเขาอยากให้คนไปเพราะบ้านเขาไม่ได้อยู่บ้านเลยไงบ้านนี้สวยนะ แต่ว่าบ้านสวยก็มีจิ้งจกครับ มีจิ้งจกครับ งานนี้คิวเทของเรานะฮะก็เลยเรียกเนี่ยติช่าไป แล้วก็อีกคนหนึ่งคือน้องเคนนักจับจิ้งจกด้วยมือเปล่าไปบุกบ้านหลังใหม่ เพื่อไปทำการจับจิ้งจก
ไปจกกันในนั้นไปจกในบ้าน
นะครับ แล้วก็ไปในรายการเนี่ยเขาไม่ได้ไปจับจิ้งจกอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
นี่จับไม่แต่บ้านเขาไม่คือเราดู ไม่เอาจริงๆเราดูคลิปนี้ใช่ไหมคือก็หาเคนก็หาตุ๊กแกไอหาจิ้งจกหาจิ้งจกหาใหญ่เลยไม่เจอคนเจอไปเจอห้องน้ำติช่าไปเจอ เขาหากันไอ้เคนก็หาซอกนั้นพี่ผมว่ามันมีอยู่นะมันมองเห็นขี้จิ้งจกอยู่นะนี่ก็ไม่เจอเจติช่าไปห้องน้ำเจอ
นี่
งงไหม
ใช่นะฮะแต่ว่าไปนี่ก็ไม่ได้จับจิ้งจกอย่างเดียวเขาไปคุยกันนอกจากจะเป็นแบบเรื่องของการที่เขาเสียเงินทำบ้าน เยอะแล้วใช่ไหมเขายังเสียเงินเปย์สาวหลักแสนนะ คิวเทโอป้านี่นะฮะบอกว่าเปย์มากเคยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมราคา 200,000 นะเพราะว่าคิดว่าคือรักแท้มอบให้กับสาวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่าตัวอย่างนี่รายการนี้จริงๆอ่ะ EP นี้เขาออกไปแล้วนะเขา on ไปแล้วนะฮะแต่ว่าใครอยากจะดูเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูครับไปชมครับ
สัปดาห์นี้บุกไปจับจิ้งจกกันที่บ้านยูทูบเบอร์เกาหลีสายฮาคนนี้
โอ้โห พี่ชอบโสดไงตอนนี้โสด
ใช่คิวเทก็โสดด้วย
ผมก็โสดด้วย
เอาจริงๆนะ ชอบทั้งสองคน ทั้งสองคนพร้อมกันได้เลยนะคะ
ก็น่าลองก็น่าลองนะ
Do you have จิ้งจก จิ้งจก จิ้งจกจริงหรือจบคิวเทเคยตีหม้อ
โอ้ยแสนสองแสนก็มี
ยูเคยไปติดสาวอยู่ที่บนดอย
จิ้งจก อะไรวะ
อะไร
เป็นไร
เฮ้ยจิ้งจก
อะไร
วันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคมนี้ เวลา 1 ทุ่มครึ่งทาง YouTube ช่อง 8 ไปจับจิ้งจกกัน
โอ้ยเป็นไง
ทำไมเรารู้สึกว่าการโวยวายของเยติช่ามันวะ
มัน
เยนี่โวยวาย
แล้วใครอยากรู้ความสนุกสนานนะว่าเป็นยังไงนะไปดูนะทาง YouTube ของช่อง 8 นะฮะรายการจับจิ้งจก
จิ้งจก
จับจิ้งจกนะฮะสนุกมากอะไรคุณขำอะไรเนี่ย
ไม่ฉันได้ฟังเป็นจับกลิ้งจกคืออะไรวะ
จับจิ้งจก
จับแล้วก็กลิ้งแล้วก็จกเงี้ยเหรอ
จับจิ้งจกนั่นแหละนะฮะไปดูกันได้นะฮะสนุกสนานนะครับย้ำอีกครั้งทาง YouTube ช่อง 8 ตอนนี้เขาเอาลงให้ได้ชมแล้วนะครับไปดูกันได้
EP 2ป่ะนี่ EP ที่2 EP นี้มันนะเอาจริงเราเข้าไปดูนี่ยังดูไม่จบเลยนะก็ขึ้นมาอ่านข่าวก่อน พอเข้าไปดูหน่อยนึงแบบทำไมยายติช่ามันโวยวายได้แบบแล้วเคมียายติช่านะยายติช่าว่ะ
ครับ
ยายติช่ากับเนี่ย
เคน
กับแฟนฉันเนี่ยเคน
จิ้งจกเหรอ
โอ้ ใครจะไปเอาน้ำจิ้งจก
อ้าวก็เมื่อกี้ภาพมันขึ้นจิ้งจกมาพอดีนะครับอ่ะอย่าลืมไปดูนะรายการจับจิ้งจกนะครับ โอเค คุณสำลิดบอกว่ามาเที่ยวค่ะมีที่เที่ยวเยอะเลยหมายถึงที่แม่สอด จังหวัดตาก
ใช่ใช่ใช่
นะฮะที่เกาหลีตอนนี้บอกบ่าย4 โมงนะเร็วกว่าไทย2 ชั่วโมงนะฮะคนที่อยู่เกาหลีนะฮะส่งมานะครับอยากเห็นแม่นมเปียทุกวันแม่นมเปียไม่มาไม่รู้จะแซวใครเลยค่ะจากคุณวีซ่า
นะฮะตอนแรกฉันอ่านเป็นอยากเห็นนมแม่เปียทุกวันเลย
อยากเห็นนมแม่เปีย
ตอนแรกฉันอ่านกันจริงๆพี่จ๊อบพอเธอมาอ่านตอนแรกฉันจะอ่านคอมเมนต์นี้นะถึงใช่ปะ
อยากเห็นแม่นมเปีย
อยากเห็นนมแม่เปีย
โอ้ยไปเห็นทำไมนมแม่เปีย เดี๋ยวก็อาเจียนพุ่งแน่โอ้โหเหียน มาเลย มาเลยธนธิดาเปียหน่อย
เออ
ใครนินทา
ไม่ใช่ฉันล่ะ
ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ก็พูดถึงแม่เปียดีตลอดเลย
นะครับวันนี้แม่เปียไม่มา
แม่เปียไม่อยู่เราก็คิดถึงเราก็พูดถึงเล็กน้อย
นี่คุณคิดว่าเขาดูไลฟ์สดเราไม่ได้หรือไง แหมนะฮะ อ้าวก่อนไปเดี๋ยวพาไปดูคอนเสิร์ตหน่อยวันเสาร์อาทิตย์นี้อย่าได้หยุดได้หย่อนนะช่อง8ของเรามีคอนเสิร์ตทั้ง2วันนะฮะเริ่มต้นพรุ่งนี้ก่อนนี่วันเสาร์ที่26สิงหาคมนะฮะคือวันพรุ่งนี้นะคอนเสิร์ตอันนี้จะไปทางภาคเหนือครับช่อง8ม่วนใจวาไรตี้เวทีออสตาศิลปินนี่มากมายเลยนุ้ยสุวินาต้นข้าวบิวพงษ์พิพัฒน์ลาดาโลมาสยามนันไมทองคำโปงลางสะออนนะครับมีพี่อีทลูลูลาล่านะครับแล้วก็มีวงเดอะเพอด้วยนะครับอันนี้วันเสาร์นะฮะพรุ่งนี้ที่สนามตรงข้ามอนุสาวรีย์พระยาชัยบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่งานเริ่ม 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเข้าชมฟรีนะครับอันนี้ผมไปด้วยไปเป็นพิธีกรด้วยนะครับ
จี้ได้เลย
โอเคอันนี้คือวันเสาร์วันอาทิตย์ไปกันต่อนะครับอันนี้เป็นคอนเสิร์ตช่อง8เปลั่นสนั่นนิคมซีซั่น2นะครับเราจะไปจัดกันนะฮะวันอาทิตย์ที่27สิงหาคมตลาดนัดวัดโกรกกรากนะจังหวัดสมุทรสาครนะครับศิลปินก็ตามนี้เลยเบิ้ลปทุมราชธัญญานุ้ยสุวินาต้นข้าวลาดาบิวพงษ์พิพัฒน์โลมาสยามวงมหาหิงไปด้วยนะครับอันนี้เขาเปแหลกมีแจกเงินขวัญถุงอะไรด้วยนะครับ6 โมงเย็นเป็นต้นไปเข้าชมฟรีนะครับอันนี้ผมจ๊อบจี้ก็ไปเท่ากับว่าผมไปวันเสาร์แพร่แล้ววันอาทิตย์ไปสมุทรสาครต่อ
ไม่แบ่งคนอื่นเข้าไปบ้างเหรอ
ไม่
แต่วันอาทิตย์อ่ะฉันจะน่าไปมากเลยเพราะว่าวัดโกกรากอ่ะเป็นวัดที่มีหลวงพ่อที่ใส่แว่นดำอ่ะ อันเนี้ยน่าไปแบบหน้าแล้ววัดใหญ่มากคือใครไปไหนจะไปเห็นว่าไปดูว่าทำไมหลวงพ่อท่านใส่แว่นดำแว่นแบบคุณจ๊อบจี้เนี่ย
อุ้ยคุณอย่าเอาผมไปเปรียบกับพระสิ
ไม่ใช่หมายถึงเขาพระใส่อย่างนี้จริงๆเขาชาวบ้านเขาไปใส่ให้จริง
เคยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นใกล้ที่ไหนไปที่นั่นวันเสาร์จังหวัดแพร่วันอาทิตย์สมุทรสาคร
ไปแพร่ก็เอาขนมจีนมาฝากด้วยนะ
โอเค
ขนมจีนขยุ่มปะ
ก็แฟนข่าวบันเทิงช่อง8นะไปเจอผมก็ทักทายกันได้ทั้ง2จังหวัดเลยนะครับ คุณบรรยงนะฮะบอกว่านมยานนะฮะนมแม่นมเปีย
ไม่ยานไม่ยานไม่มี โทษแม่
แรงกว่ายานอีก
ขอโทษแม่เอาไปเถอะนะแม่จะด่าฉัน
นะฮะสมุทรสาครจ้าเดี๋ยวไปดูคุณสอน มาทักกันด้วยนะโอเคนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะสำหรับข่าวบันเทิงช่อง8ของเรานะครับวันจันทร์กลับมา
เจอแม่เปียแน่นอน
แม่เปียมาแน่นอนวันจันทร์นะครับก็อย่าลืมนะเสาร์อาทิตย์พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ติดตามเพจข่าวบันเทิงช่อง8ของเราด้วยใครดูข่าวไหนไม่ทันเดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปให้ได้ชมกันทาง YouTube ช่อง8แล้วก็เพจข่าวบันเทิงช่อง8นะครับวันนี้จ๊อบบ๊อบลาไปก่อนวันศุกร์ไปไหนเนี่ยวันนี้
จะไปออกกำลังกายไงใส่ชุดออกกำลังกาย
ออกกำลัง